สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับผมครูเก้และก็ Oka Cafe ณสาขาจุฬาซอยห้านะครับศึกชิงเจ้าเครื่องบด ตัวนี้ครับราชาแห่ง body ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ มาดูกันเลยครับผม Typhoon MF1 นี่และนี่เลย ยังนอนอยู่ในลังเลยใหม่สดจริงๆเอ้า Kinu Classic ครับ m สี่สิบเจ็ด classic จัดไป มาดู เปิดกล่องน้อง บอกให้วิธีการอย่างนี้ต้องชำนาญหน่อยนะไม่ใช่ปาดเข้าไปนี่กล่องกล่องบากออกมาเลยขาดเลยนะไม่ได้นะมันต้องมีศิลปะนิดนึงไม่ใช่เปิดมาแล้วกล่องขาดไม่ได้นะครับนี่ นี่ เฮ้ย นี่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  ปึ๊บเปิดมาเท่านี้เลยนะเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ยอ๋อ จริงๆเขามาเป็นกล่องกล่องใหญ่เข้ามาอีกทีนะแถมไอ้นี่มาให้ตัวบีบลมเป่าลมแต่ว่าของจีนธรรมดาแต่นี่ครับเนื้อในอยู่นี่มาดูกัน unbox ไปด้วยเลยครับผมนี่ เฮ้ย หูเลอค่า แขนนอน แขนนอน พันพันมาอย่างกับผลไม้เอา ไม่ไม่ชอบแกะไม่ชอบแกะซีลเดี๋ยวเก่าเก็บไว้ก่อน เผื่ออะไร เผื่อแพ้แล้วจะได้ขายทิ้งเลยไง เอาขึ้นมาแงะน้องออกมาจากโรงโอ้ยเอาไป นี่ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยมาดูกันหน่อย ดูน้ำหนักก่อนต่อยครับผมดู ตัวก่อนนะตัวเปล่าๆก่อนนะ ตัวเปล่าๆก็หนึ่งโลสามสิบสี่แล้วเอาขาไปด้วยจบเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองกรัมนะครับผมก็โลกับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองนั่นเองอ่ะแล้วมาดูคู่ท้าชิง โอ้นี่มันเฮฟวีเวทวะเนี่ย ไต้ฝุ่นครับผม ไม่ได้ครับหนักไป โอเครู้แค่นี้ก็พอ มาวางคู่กันอย่างนี้เลยอ่ะ Kinu เวลาใส่แขนใส่แขนมันนะครับก็หมุนอย่างนี้เลยเคยเล่นมานานแล้วแล้วก็เคยชิมรสชาติมาแล้ว แต่ทำไมครูไม่ซื้อล่ะ เอสเปรสโซ่ใครเขาบดมือเล่นกันละ แต่นี่ Kinu ก็คือ Kinu ครับดูซิว่าจะมีใครขิงเขาได้หรือเปล่า เรียบร้อยแปลงร่างแล้วครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ ลึบระวังตกเลยแหละอ่ะวางเทียบกันอย่างนี้แล้วก็เอาแฟลตมันนะเนี่ยคู่ท้าชิงดูดิเหมือนอะไรนะปะเหมือนเด็กเล่นสมัยก่อนอะ ได้ตัวตุ๊กตุ่นมาแล้วก็เอามาชนกัน เออ นี่อ้าวสปอนเซอร์ดันมาเข้าถูกเวลาดีแก๊สแล้วเรียบร้อยขอบคุณนะครับ After Time Roastery ครับที่ให้กาแฟ ตัวไหน เทพเสด็จมาให้ challenge กันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ โอเค มา กาแฟโอกาก็มาแล้วต้องซื้อซะและก็แดกซะเสร็จ ดูซิว่ามันเขาอาจจะมีของแถมอะไรมาให้ก็ได้เฮ้ยนี่ไง ไม่เปิดไม่รู้นะเนี่ย มีคู่มือให้นะ อ๋อ นี่เรียบร้อยใบ warranty เฮ้ยเผื่อมีอีกมีของแถมอะไรให้อีกเปล่า ไม่มีเลยนะ ของแพงไม่ต้องมีโปรโมชั่นก็ได้ของไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นการหาเบอร์บดให้มันสมดุลกันด้วยสูตร minus five นะครับวันนี้เราใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม ratio ก็สำหรับเอสเปรสโซ่ก็คือ หนึ่งต่อสอง ยี่สิบ ไปคูณสองก็เท่ากับ สี่สิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมและเราก็เอาสูตร minus five plus five มาใช้ในการหาเบอร์บดเป็นกรรมการตัดสินก็คือเอา สี่สิบมิลลิลิตร ไปลบกับ minus five ก็จะได้ สามสิบห้า วินั่นเอง สามสิบห้า จะเป็นตัวตัดสินของทุกตัวถ้าสมมติตัวไหนตก สามสิบสาม ก็ให้อีกตัวหนึ่งจบ สามสิบสาม ได้สูตร minus five ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ลบ ห้า และบวก ห้า อยู่ตรงกลางจาก สามสิบห้า ห้ามเกิน สี่สิบ วิและห้ามต่ำกว่า สามสิบ วินั่นเองจัดไป ดูสิเผื่อแป๊บเดียว มีคนมาโอมากาเสะเพียบเลยเขาจะกินกาแฟฟรีไม่ใช่หรอกบุฟเฟ่ นี่คือเปิดซิงเลยไม่เคยมีอะไรเข้าไปอยู่ในน้องเลยนี่คือเปิดซิงน้อง Kinu ผมจะหาเบอร์บดตอนนี้มันตั้งอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้อ่ะเข้ามาดูครับ อ่าเรามาดูศูนย์ของเขานะครับว่าเป๊ะหรือเปล่าเราก็คลายข้างบนก่อนให้มันขยับได้ก่อนเนาะ แล้วเราก็หมุนดู โอเคหมุนมาทางเข็มนาฬิกานะครับศูนย์มันก็จะไปต่อไม่ได้แล้วเฮ้ยตัวนี้เป๊ะเลยอ่ะ ไม่มีขยับไปไหนเลยอะฮะศูนย์เนี่ยใกล้ๆเลยนะอ่าคราวนี้เราก็ลองมาดูว่าเล่นกันกี่เบอร์ดีอ่ะคนเล่น Kinu ประมาณเบอร์อะไรนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด Pro Two ใช่ไหมให้มันได้หนึ่งรอบก่อนเป็นนับเป็นหนึ่งก่อนนะ ถ้าฝั่งขวาก็คือศูนย์นี่นะเราก็ไปไปทางหยาบครับผมก็คือไปทางโทนเข็มนาฬิกาเนาะนี่หนึ่งรอบนี่คือหนึ่งรอบแล้วอ่าเอสเปรสโซ่ของตัวนี้ต้องละเอียดกว่าลองเป็นสิบสามดูอ่ะ อ้าวแล้วเราก็ใช้กาแฟเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้สปอนเซอร์มา After Time Roastery ครับผมจัดไปเลยครับเทพเสด็จ ยี่สิบ กรัมนะครับผม อ่าดูนะเอาเป๊ะๆเลยแล้วกันนะเป๊ะๆเลยนี่ยังมีแบบกระติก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 ใช่ไหม อีกหนึ่งเม็ดให้ไป โอเค แล้วอย่าลองมาดูกันว่า ยี่สิบ กรัมกับ Kinu จะออก Zero Retention หรือเปล่าก็คือ ยี่สิบ ออก ยี่สิบ ไหม แล้วก็มีการจับเวลาด้วยว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่นะฮะอ๋อ น้ำหนักเยอะมากเลยเนี่ย ไอ้คนใช้ได้นี่ก็โอ้โห ใจรักเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเราจะเทกาแฟเข้าไปแล้วลองดูว่ากาแฟจะออกมากี่กรัม Zero Retention หรือเปล่าต้องหมื่นสามพันกว่าบาทหมื่นสี่มีทอนอ่ะแดกซะ กว่าจะหาเบอร์บดได้ไม่ง่ายหรอกมันไม่ใช่ดอกเดียวพร้อมหนึ่งสองสามไป อ๋อรู้แล้วเนี่ยพอใส่กาแฟไปเสร็จมันกระเด็น เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยใช่ไหมครับเป็นฝาปิดอีกก็เสียตังค์ไปเรื่อย มีคนโมให้มันใช้กับสว่านได้ด้วยใช่ไหมคนไทยเนาะเป็นแบรนด์ไทย เฮ้ยซื้อกินเถอะ บอกเลย เสียเวลาชีวิต <laughs> ซื้อเครื่องไฟฟ้าเนาะดีกว่าหรือไม่ต้องเลิกกินกาแฟไปกินเบียร์ดีกว่า เมื่อยนะเนี่ย เมื่อยเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหจะกินกาแฟทีหนึ่งเนี่ยเสียเวลาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปพวกคุณโดนหมดอ่ะเนี่ยมาแทนผมหมดเลย ไหนๆจะมากินแล้วก็ช่วยกันหน่อย มาดูการกระบอกกาแฟครับผม นี่นะ ดูผงนะครับ grind size ความละเอียดนะครับผม ผมตบนี้ดีกว่าไม่อยากให้เป็นรอยเลยอ่ะ ไม่ถ้าแพ้นี่ขายทิ้งวันนี้เลยนะเนี่ยโอ้ย อ้าวไม่เหลือแล้วนะอ๋อมีอีกมีอีก ยังมีไฟฟ้าสถิตนิดนึงผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาน้ำไปไปไปสเปรย์มันเนาะ คิดถึงการ maintenance ดีกว่าระยะยาวดีกว่าไม่แนะนำให้น้ำสเปรย์ครับถึงมันจะลดไฟฟ้าสถิตก็ได้จริงนะแต่การ maintenance ก็จะยากลำบากมากขึ้น โหยผงละเอียดแบบอย่างดีเลยอ่ะ ตามราคาจริงๆเลยนะเนี่ยอ๋อ แล้ววันนี้เราก็ใช้บาสเกตเอ่ออะไรเนี่ย พีซาโดและก็พักสกรีนพีซาโดที่อร่อยที่สุดในตอนนี้ครับผมจัดไป ลีลาเป็นไงแล้วเอ้า อ่ามาดูช็อตซะหน่อย ผมจะกดง่ายๆแฟลตๆเพื่อเป็นการ test challenge กันครั้งนี้ก็คือสามบาร์ pre-infusion แล้วก็ ramp up ไปที่เก้าบาร์ธรรมดาเหมือนกันเลยให้เวลามันจบเท่ากันด้วยนะฮะอ่าเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับเข้ามาดูครับ ดอกแรกครับผม โอ้โห สามบาร์ครับผมสิบวิแล้วผมไปนะครับผมให้มันเท่ากันทุกอย่างเลยจะได้ test กันได้นะสิบวิแล้วไปเก้าบาร์ครับ สามสิบแปดแล้วตัดขึ้นนะครับ โอเค เอาใหม่ครับผมเบอร์บทไม่ได้ จับเวลานะครับแป๊บนึงนะผมขอใส่นี้ก่อนนะ ผมอยากจะรู้ว่ามันใช้เวลาบดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราตั้งไว้แล้วนี่นะครับเซตศูนย์นะ อ่ะเบอร์บดได้หาไว้แล้วครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามไป หมดแล้วครับผม
สี่สิบแปดวิครับ
โอ้โห เอาเอาติดนิดนึง ตีไปไว้ประมาณห้าสิบวิห้าสิบวิครับผมมาดูเอ่อ zero retention เข้ากันครับผมมาดูจ่าๆตรงนี้เลย เอาดูเข้าไป โอ้โห แชมป์เอาคิงดูซิว่าจะขิงคิงได้ไหม เฮ้อโอ้โหเฮ้ แต่ว่าอะไรวะ สามบาร์ครับ โหได้เลยเราบอกเฮ้ยช็อตนี้สวยๆสามบาร์นิ่งๆเลยครับผม กาแฟ test รสชาติได้แต่เริ่มเก่าแล้วเพราะว่า crema เริ่มน้อยนะฮะโอเคสี่สิบจบสามสามเอาเวลานี้ไปเลยตัวกำหนดโอ้โหไม่ต้องสามห้าก็ได้ test ได้เหมือนกันครับแล้วก็อะไร แดกเขาสิ แดกเข้าไป แล้วก็แดกเข้าไปแจ้ช็อตก่อนนะครับผม สองสาวด้วยไหมอ้าวแล้วจะให้คะแนนได้ไงอ่ะ เอามาเอาแก้วมา เตาเดวเตวแต่เดวเตว อ๋อขึ้นไหมอ่ะสำเร็จ
แล้วก็กดสำเร็จ
โหลดมาผลลัพธ์เป็นยังไงอ่ะดูตรงนี้
อยู่ตรงจุดไอเดีย
ใช่ balance กลางไง
แต่ว่าไปทางไปทางผมนิดนึง
ทางหวานทางหวานเขาไม่เรียกว่าขมถ้าขมมันคือไปตรงนู้นเลย
ทางทางหวานทางหวานอ๋อใช่ อ๋อใช่
แต่อยู่จุดกลางก็คือ balance นะครับสมดุล ไม่มั่ว อย่าไปดราม่าเยอะผมไม่ทำให้ดูหรอก เทพเสด็จครับผมจัดไป อ่าสาวน้อยสาวสาวน้อยมา โอ้กินกาแฟกันกี่โมงเนี่ย ตาย หวาน ครบ อ่าจำอันนี้ไว้นะจำอันนี้ไว้ต่อไปเราจะใช้ MF1 ครับ มัน clean มันครบมันมี body มันกลางมันซึม นี่ ดูความเร็วอ่ะจับความเร็วให้หน่อยพี่หนึ่งสองสามไปเลย แต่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 โอ้โห เราจะมาวัดกับเครื่องไฟฟ้าเหรอเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ไฟฟ้าต้องอร่อยก่อนหรือเปล่ามาดูกัน เดี๋ยวหมดเสียงแล้วบอกนะครับ พ่อหมดแล้ว เท่าไหร่ครับ
สองครับ
ยี่สิบสองตีไว้อ่ะบวกเหมือนกันยี่สิบสามยี่สิบห้าให้อ่ะยี่สิบห้าให้ เท่าหนึ่ง โอเคเท่าหนึ่งอ่ะตบกันดู อ่ะช่วยเต็มที่เหมือนกันช่วยเต็มที่เหมือนกัน สควิกกี้ก็เข้าแล้ว ทำบ่อยๆจะได้ไม่หืนเอาไป ประมาณเดียวกันครับคราวนี้เรามาดูผงที่ตกมาในนี้นะครับมามาดูเนื้อผงกัน เปิด ดูครับ ผมเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูของ KiNU นะ แต่บอกเลยว่าพอๆกันนะฮะ เฟืองเอ่อ character ของเฟืองเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าหน้าตาเฟืองมันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เหมือนกันนะเฟืองของ MF1 หน้าตาเหมือนเฟือง pour over ของ KiNU นั่นเอง ส่วน KiNU ก็เป็นของมันเลยไม่มีใครเหมือน เหมือนอีเนี่ยเอาเฟือง pour over ของ Kinu มาใส่อะ แต่บดด้วยความเร็วมันก็เลยมี body นั่นเอง แต่ดูสิมันจะเป็นอย่างไรนี่แล้วไงต่อ มาชิมอย่างเดียวครับผมมีหน้าที่เท่านั้นเลย มาดูการไหลตกของเวลากันครับจะไป สักครู่นี้จบสามสิบสามนะครับผมเรามาดูว่าตัว MF1 จะจบกี่วินะฮะ เวลาดีมากครับผม โอเค สี่สิบจบสามสิบหกครับผมก็หวานกว่าแน่นอนสามวิ พอเทียบได้แต่ถ้าอยากจะให้เป๊ะเดี๋ยวจะช่วยอีกนิดนึงก็คือหยาบลงมาอย่างนี้แต่นี้ชิมก่อนเอาให้รู้รส โอ้
เข้มกว่า
อันนี้เหรอ
เข้มกว่า
เข้มกว่า เวลามันไหลช้ากว่าไงมันก็ต้องเข้มกว่าเป็นเรื่องปกติแต่จับความหลากหลายดีกว่า แยกกันยากมากนะ ชอบนั้นเหรออ่าเราคาเนโน่คาเนโน่คาเนโน่ก็คือตัว MF1 อ่ะถึงแม้มันจะจบช้ากว่ามันก็ต้องหวานกว่าจริงไหมแต่ตัวเนี้ยจะออกจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีเขาเรียกว่า acidity หรือความเปรี้ยวความ fruity มากกว่า body ก็กำลังกลางๆส่วนเมื่อกี้เนี่ย Kinu จบสามสิบสามนะห่างกันสามวิก็คือต่ำกว่ามันก็ต้องเปรี้ยวกว่าแต่ไม่ออกหวานกลมกล่อมเออโอ้โห นั่นแหละเอานี้มาชิมนี่ครับ Americano ตัวนี้เป็นเอ่อ MF1 ครับเมื่อกี้ตามเวลาเลยก็คือสามสิบหกเห็นไหมมันก็จะเป็นทางจุด ideal ตามนี้เลยเพราะฉะนั้นผมพยายามทำให้ได้สามสิบห้าไงความหมายของการเล่นจุด minus five อ่ะลองชิมกันครับทุกคนสามคนเลยครับมา เชิญครับ มาเฮ้ยอยู่การแข่งขันนะเธอต้องมีสมาธิมากกว่านี้นะโอ้โหเอาเอาโอเคไป อันนี้คือ MF1 แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้กิน Kinu เนี่ยอย่าให้ Kinu อีกดอกหนึ่งให้เวลาใกล้เคียงกันเลยเออเอา โดยตั้งไอ้ตัวนี้ให้มันไอ้ตัวเนี้ยเป็นไงบ้างลองดู
ผมว่า หวานเปรี้ยว body ครบสำหรับผมชอบเลย
หวานเปรี้ยวไปด้วยครบตบมือให้เลยเหรอ
ใช่
หวานเปรี้ยวได้นี่คือจบสามสิบหกนะเมื่อกี้ Kinu จบสามสิบสาม อ่า ให้คะแนนไว้ในใจได้ไหมให้คะแนนไว้ในใจนะนี่ครบนะ
เย็นใกล้เคียงนะ
เย็นใกล้เคียงใช่ไหมผมว่ามันมันครบนะอ่าพี่
ใช่มันแบบว่าชัดอะ
นั้นจะเพิ่งเอาเวลาให้ตรงกันเลย Kinu ขออีกดอกหนึ่ง อันเนี้ยผม test ไปแล้วว่าเอานี้ไปเลยไม่แก้ให้ด้วยเพราะสามหกเป็นเวลาที่ดีแล้ว ได้หวานได้ครบแล้ว Kinu ขอละเอียดอีกคลิกหนึ่งเอาเอาให้เร็วที่สุด <laughs> เมื่อกี้ช้าอันนี้เอาให้เร็วที่สุด เพราะว่านี่ตั้งยี่สิบหกวิ พร้อมยังหนึ่งสองสามไปเอาตาตาตาพี่เอ้ยก็โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วไปไม่ได้ ต้องมีฝาปิด กระเด็นออกไปเท่าไหร่แล้วล่ะสองกรัมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวตัดมาตอนโซโล่เลยดีกว่าช่างมันยังไงมันก็ช้ากว่าตัวนี้อยู่แล้วแต่ว่าขอให้มันเร็วหน่อยมันจะดีขนาดไหนอ่ะแต่มันปรับความเร็วไม่ได้แล้วไม่เท่ากับรสชาติมันจะซ้ำด้วยกันยากบอกเลย แต่ที่ test มันรู้สึกว่ารสชาติเฟืองเขาดีนะดีดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเนี่ยเพราะว่าเขาบดช้านี่บดเร็วรสชาติต่างกันครับบอกเลยมา อ่ะอย่ามาดูตอนสกัดขอให้ได้เอ่อเวลา สามสิบหก สามสิบห้า คือจบแล้วนะ test กันได้แล้วมาดูกัน Kinu ครับผมโอ้โหกว่าจะประกอบกาแฟได้ทีนึงนะ เหมือนถ่ายรูปเลยแต่ก่อนอะใส่ฟิล์มผิดหรือเปล่าวัด ไอ เอส โอ ผิดหรือเปล่า มีผลหมดเลย สังเกตว่ากาแฟ crema ไม่ค่อยมีก็คือเก่าแล้วแต่ยัง test ได้นะครับ โอ้ย สี่สิบจบสามสิบสี่ต่างกันสองวิ พอเถอะ <laughs> เหนื่อยแล้วนะ <laughs> บดมือแหละมันเป็นอย่างนี้มันจะให้นิ่งเป๊ะมากไม่ได้เออคุณอยากจะให้มันอีกนิดนึงคุณก็ต้องบดเร็วกว่านี้ให้มันเร็วเพื่อให้มีผงหยาบละเอียดอะผงละเอียดอะไปเกาะปกคลุมมาเนี่ยนั้นคุณก็ต้องปรับเบอร์บดไปอีกพอคุณเหนื่อยล้าคุณก็หมุนไม่ได้เท่าเดิมนี่คือคือข้อเสียของบดมือถึงจะเฟืองอร่อยเทพขนาดไหนแต่การทำให้นิ่งยากครับเพราะฉะนั้นเอาไปกินที่ไหนในป่าของคุณไงฮะ <laughs> เอาไป ของดีเอาบอกจริงของดีนะไม่ได้บอกไม่ดีนะ ดีมากด้วยเอาน้ำมา จบๆนะกลางเป๊ะเลยโอ้โหอ่ะเอาไปกินแดกซะ โอ้ ซับซ้อนกว่า
ใช่
มี acidity มีความซับซ้อนโอ้โห
คือ
แหวกม่านประเพณีอะ
ถ้าเป็น MF1 เนี่ยก็คือหวานนำแต่นี่เปรี้ยวนำแล้วก็หวานปลาย
หวานนำ แล้วก็มี after taste ด้วยอ่ากระจัดกระจายเพราะฉะนั้นชัดเจนเลยว่าเฟืองเขาดีกว่า
ใช่ after taste ใช่แน่นอน
<laughs> เฟืองเขาดีกว่าแน่นอนแต่ความนิ่งไม่นิ่งเพราะว่าอยู่ที่มือมือคน
ใช่
อ่าคราวนี้ Americano เป็นไง
ดีกว่า
ดีกว่า ยอมรับว่าเฟืองดีกว่าตรงที่รสชาติจากเอ่อ taste shot ดีกว่าเป็นไงครับไม่มโนกลุ่มนะไม่ต้อง blind taste ก็ได้นะไม่ต้องมีอคตินะเป็นไงชอบตัวไหน นี่ทุกคนชอบอ่ะเห็นเห็นพ้องไหม อโรมาดีบางเบา
อโรมาชัด
อโรมาชัด แต่พี่ชอบ MF1 มากกว่า <laughs> ใช่ ใช่ไหมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
ผมว่าไอ้นี่มันครบกว่า
อันนี้อันนี้มันจะคือแบบละมุนมีความซับซ้อนแต่ถ้าเอาแบบมวลชนส่วนตัวนะไม่ได้เข้าข้างนี่พูดจริงๆถ้ากินง่าย MF1 จะกินง่ายกว่าแต่ตัวเนี้ยครบผู้ดี เอกฉันท์เหรอสามคน อ่าฝั่งนี้ ถ้าชอบอันนี้ น่าเอกฉันท์แล้วกัน <laughs> KiNU ชนะไป <laughs> อ้าวคราวนี้กาแฟนมสุดท้ายแล้วสุดท้ายของสุดท้าย